สวัสดีครับ ผมมุ้ง เก้าสิบเก้า Remap นะครับ วันนี้จะพาไปดู remap CBR สามร้อย อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า remap แล้วจะเป็นยังไงนะครับ remap เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ CBR สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับว่าแตกต่างกันขนาดไหนสำหรับแรงม้าเดิมของ CBR สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับผมที่รอบ แปดพันเก้าร้อย นะครับ torque เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นิวตันเมตรนะครับผม หลังจากที่ remap ไปนะครับ แรงม้าเนี่ยจาก ยี่สิบสองจุดสอง แรงม้าเนี่ยเพิ่มเป็น ยี่สิบหกจุดสอง แรงม้าที่รอบ เก้าพันสามร้อย รอบนะครับ ส่วน torque เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม นิวตันเมตรนะครับ สังเกตจากกราฟนะครับว่ายกทั้งกราฟเลยนะครับ ช่วง torque ตรงนี้ก็เชิดขึ้นนะครับ อัตราเร่งจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองขี่ดูนะครับผม ส่วนช่วงกลางกับท้ายนะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ อันนี้ที่กราฟมันตกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพอดีว่าผมจูนไฟเพื่อให้มันต่อเกียร์แล้วมันรับกันนะครับผม ใครสนใจจะ remap นะครับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งพัน CC นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ในเพจ เก้าสิบเก้า Remap นะครับ หรือ Line ไอ ดี ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ